สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง NaMmOn อีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับมีคนมาเม้นว่าสอนทำ YouTube หน่อยโอเคนะครับ วิธีก็อย่างจะง่ายนะครับ ให้ทุกคนเข้าไปที่ YouTube นะครับ ความจริงครับมันจะต้องแบบสมัครนะครับ มันต้องสมัครไงไม่รู้ก็คือ มันให้เราสมัครก่อนที่จะทำ YouTube ได้นะครับ คืออันนี้ผมทำให้ดูไม่ได้จริงๆครับเพราะว่าไม่ค่อย ก็คือสิ่งที่ผมจำได้ก็คือมันต้องสมัครนะครับ แล้วก็หารูปอะไรก็ได้มาใส่นะครับ ก็ ว่า <coughs> อย่างนั้นละกัน ไม่ความจริงไม่ต้องเลือกรูปก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าคุณจะเอารูปอะไร นั่นแหละครับ มันแล้วแต่ว่างั้น คือความจริงเนี่ย คือก็ทำง่ายมาก ถ้าสมมติอยากเอาวิดีโอไปลงก็ กดไปคำว่า วิดีโอของคุณครับ น่าจะประมาณนะครับ หยอกๆนะครับหยอก แล้วคุณกดไปตรงบวกไอ้รูปบวกนะครับ แล้วก็กดถ้าเรามีวิดีโอที่เราอัดเสร็จแล้วนะครับ เราอาจจะกดไปตรงที่ แล้วก็กดส่งไปเลยนะครับ มันก็จะค่อยโหลดสามารถพิมพ์อะไรก็ได้นะครับ คือก็ไม่ได้จะมีอะไรยากขนาดนั้นนะครับ ซึ่งผมก็บอกเลยนะครับว่ามันก็ไม่ได้ยากนะครับ ซึ่งก็มีแต่คน แบบ ชอบมาถามเยอะก็นั่นแหละครับ คลิปนี้นะครับก็ขอจบสำหรับเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย